ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้มาอัปเดตผลงานนะครับ ผลงานแพทย์รุ่งลาวัลย์ว่องไวนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วก็ทีมงานเพิ่นนะครับ น้องนัทนะครับ น้องนัทกำลังตกแต่งนะครับ ตกแต่งพาขวัญนะครับ แล้วก็คุณแม่วีรวรรณ คุณานะครับ หรือแม่ว่าแม่หวีนะครับ อันนี้เฮ็ดอยู่บ้านหนองแต้นะครับ เป็นงานของงานประเพณีนะครับ เปิดประตูเล้าสู่ขวัญข้าวนะครับ เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำนะครับ ก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนาขามนะครับ ร่วมกับสภาวัฒนธรรมนะครับ จะมีการจัดงานประเพณีนะครับ เปิดประตูเล้าสู่ขวัญข้าวนะครับ ทุกปีนะครับ ของทุกปี เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพาขวัญนะครับ
พานบายศรี
พานบายศรี เป็นไอ้บายศรีใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นไอ้บวงสรวงนะครับ เก้าชั้นนะครับ เก้าชั้น ตัวนี้อยู่ในขั้นตอนการตกแต่งนะครับ ตกแต่งพาขวัญนะครับ ก็พี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากได้นะครับ อยากได้งานแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็ราคาก็ตามลูกค้าสะดวกนะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ ก็ติดต่อแพทย์อ้อนะครับ แพทย์รุ่งลาวัลย์ว่องไวนะครับ ก็คุยกันได้นะครับ คุยกันได้ตามลูกค้าสะดวกนะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ ตามงบประมาณนะครับ ตามความเหมาะสม ถือว่าราคากันเองนะครับ เป็นจิตอาสานะครับ เอิ้นกะขานนะครับ วานกะไปเพิ่นนะ
วานกะไป
ครับ แม่น
วานกะไป
แม่น เพราะว่าเพิ่นถือว่าเป็นมีโอกาสได้โชว์ผลงานนะครับ หรือว่านำเสนอเรื่องราวสิ่งดีๆนะครับ ถือว่าเป็นการพรีเซนต์ตัวเอง แล้วก็เป็นงานของหมู่บ้านนำนะครับ เพราะว่าทางบ้านหนองแต้ก็มื้อนี้ก็ได้จัดซุ้มนะครับ ถือว่าเป็นซุ้มวิถีชีวิตนะครับ ของคนบ้านหนองแต้นะครับ เป็นชุมชนเลี้ยงกบนะครับ แต่ช่วงนี้ภารกิจหลายนะครับ ทางผู้นำเพิ่นก็แยกกันไปหลายหม่องนะครับ เพราะว่ามันหลายงานนะครับ มีหลายงานนะครับ ก็ถือว่าบ้านหนองแต้เฮาก็เป็นบ้านที่ให้ความร่วมมือนะครับ ความสมัครสมานสามัคคีนะครับ ถือว่าเป็นชุมชนต้นแบบนะครับ ชุมชนต้นแบบ นี่บายศรีเก้าชั้นนะครับ พานบายศรีนะครับ อันนี้เป็นพาขวัญนะครับ เก้าชั้น
บวงสรวง บวงสรวงพระแม่โพสพ เดือน 3 3 ค่ำ
เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำนะครับ ประเพณีเปิดประตูเล้าสู่ขวัญข้าวนะครับ อันมีเบอร์โทรติดต่ออยู่หรือเปล่าครับ ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยครับเผื่อพี่น้องเพิ่นสนใจ
065
065นะครับ
093
093
9195
9195นะครับ แพทย์รุ่งราวรรณ ว่องไวนะครับ แพทย์ประจำตำบลนาขามนะครับ แต่พี่น้องที่ฮู้จักเพิ่นก็สิฮู้จักดีนะครับ เพิ่นอาจสิมีไลน์ส่วนตัวนะครับ หรือว่า Facebook นะครับก็ติดต่อเพิ่นได้นะครับ หลายช่องทางนะครับ ตามแต่พี่น้องสะดวกนะครับ หรือว่าอยากติดต่อผ่านผมก็ได้นะครับ ผมก็ยินดีนะครับ พร้อมเป็นสื่อกลางนะครับ ในการนำเสนอนะครับ ถือว่ามีงาน งานน้อยงานใหญ่นะครับ ปรึกษาคุยกันได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นงานส่วนรวมนะครับ เพิ่นรับในนามส่วนรวมนะครับ ถือว่าเป็นงานของตำบลนะครับ เป็นงานของพี่น้องชุมชนตำบลนาขามนะครับ เป็นงานระดับตำบลนะครับ ก็ช่วงนี้หมู่บ้านเฮาก็สิมีการเลี้ยงกบนะครับ จักหน่อยก็เริ่มฤดูกาลเลี้ยงกบนะครับ ก็สิบ่ค่อยว่างปานใดนะครับ ต่อไปก็สิบ่ค่อยได้เจอกันนะครับ ถ้าบ่เห็นกันอยู่บ่อกบก็ได้ เจอกันอยู่ทางพุ้นล่ะครับ ทางท่งไฮ่ท่งนาพุ้นล่ะครับ อยู่ในบ้านอาจสิบ่ค่อยเจอกันนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าอยู่ในช่วงการเตรียมบ่อกบนะครับ เตรียมงานบ่อกบ ก็ส่วนมากก็จะบ่ค่อยได้ไปร่วมกันนะครับ แต่ช่วงนี้ครับ แล้วฤดูกาลกบก็พุ้นแหละ จะได้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ตัวนี้เป็นชุดน้อยนะครับ ชุดน้อยนะ ชุดเล็กนะครับ อันนี้เป็นอยู่ในซุ้มวิถีชีวิตนะครับ เพราะว่าตำบลนาขามเนี่ยมีเก้าหมู่บ้านนะครับ มีเก้าหมู่บ้าน ก็มีทุกซุ้มนะครับ มีทุกซุ้มนะครับ อันนี้เป็นของหมู่ที่ 7 นะครับ บ้านหนองแต้นะครับ มีทุกซุ้มนะครับ ถ้าพี่น้องบ้านเฮานะครับ เข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจของทีมงานผู้นำหมู่บ้านนะครับ แล้วก็พี่น้องบ้านหนองแต้เฮานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ เพราะว่าทางผู้นำเพิ่นก็ตั้งใจนะครับ ตั้งใจให้ออกมาเป็นหน้าเป็นตาของหมู่บ้านเฮานะครับ ก็
เอาไม้ใส่ตัวปลายดิ
ถือว่าได้ร่วมกันนะครับ เป็นงานแต่ละปีนะครับ 1 ปีก็จะมีหนึ่งครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมอันดีนะครับ ที่ถือว่าได้มีโอกาสนะครับ ได้ก่อนลงกบนะครับ ก่อนลงกบ
ที่บ่ล่ะ มีคนรุ่นใหม่
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่นะครับ น้องใหม่ หรือว่าคนรุ่นใหม่นะครับ เพราะว่าหายากนะครับ หายากคนที่สิเฮ็ดเป็นนะครับ
งานฝีมือ
เป็นงานฝีมือแบบนี้นะครับ หายาก ส่วนมากจะเป็นคนที่เป็นผู้เฒ่าผู้โถนะครับ สิบหัวสาวข้าว ซาวหัวหงอกนะครับ เพื่อสิเฮ็ดได้ก็ได้
คนรุ่นใหม่ได้เนาะ
ถือว่ายังน้อยนะครับ ยังน้อยยังหนุ่มนะครับ ไม้อ่อนถอนปลายนะครับ ถือว่าหาเบิ่งยากนะครับ ช่วงนี้ก็ เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นก็อยากนั่งยากแล้วนะครับ บ่อยากสบายปานใดนะครับ นั่งเหิงเป็นงานฝีมือนะครับ เรียนรู้ไว้นะครับ รู้ไว้ใช่ว่านะครับ ใส่บ่าแบกหาม เอามื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ ที่มีโอกาสนะครับ ถึงว่าบ่ได้ไปร่วมก็ถือว่าได้มีโอกาสได้เห็นคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลนะครับ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ มีเงินใช้บ่ขาดถงนะครับ เงินหมื่นอย่าได้ขาดแคลนนะครับ เงินแสนอย่าได้ขาดบ้าน เงินล้านอย่าได้ขาดมือ สุขสำบายดีจงมีกับพี่น้องทุกคน สวัสดีครับ